รีวิวเรื่องบ้านบ้านกับคุณวอ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการรีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอนะครับ วันนี้อยู่ใน episode แนะนำแบบบ้านสวยของกลุ่ม Built To Build นะครับ วันนี้เราจะเอาแบบบ้านไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้เบื้องหน้าผมนะครับ แบบบ้านฉลองกรุงนะครับ เป็นแบบบ้านขนาด 393 ตารางเมตรนะครับ ที่สำคัญคือมีพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยเป็นเปิดกว้างนะครับ 180 องศานะครับ และที่สำคัญคือมีถึง 5 นอน 6 น้ำนะครับ สามารถปลูกอยู่ในพื้นที่ที่ดินตั้งแต่100 ตารางวาขึ้นไป แบบบ้านฉลองกรุงนะครับ เป็นแบบบ้านดีไซน์ contemporary design นะครับ ซึ่งเป็นแบบบ้านที่แบบที่บอก luxury มากครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ฟังก์ชันภายในของตัวบ้าน ผมเรียนย้ำอีกครั้งนะครับ แบบบ้านฉลองกรุง เป็นแบบบ้านที่มีดีไซน์สำหรับเปิดด้านหน้าที่กว้างนะครับ มีถึง 4 bay นะครับ บ้านที่มีดีไซน์หน้าบ้านที่กว้างเนี่ยจะทำให้บ้านเนี่ยมีความ grand นะครับ แล้วมีความหรูหราเป็นอย่างยิ่งสำหรับพื้นที่ภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในของแบบบ้านฉลองกรุงกัน ว่าจะมีความหลากหลายของพื้นที่ใช้สอยยังไง เมื่อเราเข้าไปที่หน้าบ้านนะครับ เราจะพบว่ามีลานจอดรถนะครับถึง 3 คันในอุโมงค์ใต้ตัวบ้านนะครับ เมื่อเราเริ่มต้นที่เราเข้าจากตัวบ้านเนี่ยจะมีเฉลียงนะครับที่มีความกว้างถึง 6 ตารางเมตร ต่อเนื่องด้วยห้องรับแขกนะครับ ที่มีพื้นที่ประมาณ 12 ตารางเมตรนะครับ ที่สำคัญต่อเชื่อมเข้าไปในตัวบ้านเนี่ยมีพื้นที่ที่หลากหลายของฟังก์ชันชั้นล่างเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเราเข้าไปทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งเป็นส่วน support ของตัวบ้านเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นส่วนของพักผ่อนนะครับอยู่ที่ 14 ตารางเมตร เมื่อเราเข้าไปทางขวามือนะครับของตัวบ้านเนี่ยเราจะพบกับห้องอาหารนะครับที่มีขนาดใหญ่พอสมควรทีเดียว อยู่ที่พื้นที่ประมาณ 20 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มีห้องเตรียมอาหารอยู่ที่ประมาณ 8 ตารางเมตรนะครับ ไม่เล็กนะครับและขณะที่เดียวกันก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับอยู่ที่ชั้นล่างบริเวณพื้นที่ของ ด้านหลังของห้องอาหารข้างกับห้องเตรียมอาหารนะครับ ส่วนเราขยับเข้าไปด้านในเนี่ยจะมีพื้นที่ของครัวไทยนะครับและที่สำคัญนะครับ มีพื้นที่ของแม่บ้านประจำบ้านนะครับ มีเรื่องของห้องน้ำส่วนตัวของแม่บ้าน มีส่วนของซักรีด มีส่วนของรังซักล้างนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ทั้งหมดของตัวแบบบ้านฉลองกรุง เรา มาดูอีกไฮไลท์หนึ่งของพื้นที่ฟังก์ชันชั้นล่างนะครับ จะมีห้องนอน4นะครับ ซึ่งทำเป็นห้องรับรองหรือทำเป็นห้องของผู้สูงอายุนะฮะก็ไม่มีปัญหานะครับ ห้องนอนชั้นล่างเนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ที่ 4 เมตรคูณ 7 เมตรนะครับ อยู่ที่ประมาณ 28 ตารางเมตรนะครับ ที่สำคัญมีห้องน้ำในตัว ซึ่งก็ถือว่ามีความหลากหลาย แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ของแบบบ้านฉลองกรุงครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสู่ชั้นบนกันเลย เมื่อเราขึ้นมาสู่ชั้นบนเนี่ยนะครับผมไล่ห้องนอนไปเลยนะครับ master room ก็คือห้องนอนหนึ่งนะครับอยู่ทางปีกขวาแล้วอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ทางฮวงจุ้ยก็ถือว่าเป็นประธานของตัวบ้านนะครับมีขนาดของพื้นที่อยู่ที่ 6.5 คูณ 6.5 ตารางเมตร ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับและที่สำคัญคือนอกเหนือจากห้องนอนแล้วมีการแบ่งฟังก์ชันเป็นตัวแต่งตัวแยกต่างหาก แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำในตัวก็อยู่ที่ประมาณ เกือบ 6 ตารางเมตร ผมถือว่าพอสมควรทีเดียวนะครับสำหรับ Master Room นะครับ Master Bedroom นะครับ เราถัดออกไปนะครับในส่วนของผมจะพูดถึงห้องนอนก่อนนะครับในส่วนของห้องนอน2เนี่ย จะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 30 ตารางเมตร อยู่ที่ 8.5 คูณ 3.5 นะครับเมตรนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีห้องแต่งตัวที่แยกจากห้องนอน นะครับเป็นฟังก์ชันที่แยกออกจากกันนะครับในส่วนของห้องนอน3นะครับของตัวแบบบ้านฉลองกรุงในส่วนของชั้นบนเนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ที่ 28 ตารางเมตร dimension ของห้องก็อยู่ที่4คูณ7เมตรนะครับที่สำคัญก็คือมีการแยกสัดส่วนว่า into closet หรือห้องแต่งตัวเนี่ยและส่วนของน้ำเนี่ยแยก เป็นฟังก์ชันที่อยู่ติดกัน ในส่วนของนอนในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางนะครับที่เป็น multi purpose เนี่ย ยังมีโถงนะครับขนาดใหญ่นะครับโถงขนาดใหญ่ผมย้ำนะครับอยู่ที่ 21 ตารางเมตร และที่สำคัญก็ยังมีโถงพักผ่อนอยู่เป็น 2 โซน สามารถดัดแปลงนะครับในพื้นที่อเนกประสงค์เนี่ยเป็นห้องพระก็ได้ เป็นห้องทำงานก็ได้ หรือบางครอบครัวบางท่านเนี่ยอาจจะมีพวกอุปกรณ์เครื่องใช้กระเป๋าเดินทางเนี่ยสามารถดัดแปลงห้องเหล่านี้เนี่ยเป็นห้องเก็บกระเป๋า ห้องเก็บเสื้อผ้า ห้องเก็บสัมภาระหรือสิ่งของที่จำเป็นที่เราจะเอามาใส่ในห้องเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเอื้อประโยชน์ในเชิงของฟังก์ชันได้ดีทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของฟังก์ชันในชั้น 2 นะครับ จุดพิเศษของแบบบ้านฉลองกรุงที่ผมต้องเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้ทราบก็คือว่าเป็นแบบบ้านหน้ากว้างนะครับนะ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งในหลาย ๆ โครงการเนี่ยแบบบ้านหน้ากว้างเนี่ยจะไม่จะตื้นไม่ค่อยลึก แต่แบบบ้านฉลองกรุงมีพื้นที่หน้ากว้างอยู่ประมาณ 5 เบ และสำคัญมีความลึก พื้นที่หน้ากว้างเนี่ยได้เอื้อประโยชน์ในเชิงของการทำให้บ้านดู grand ดูใหญ่ ดูโอ่อ่าดูหรูหรานะครับที่สำคัญคือแบบบ้านฉลองกรุงเราเน้นความสูงของกระจกรอบบ้าน ที่สามารถมีความโปร่ง สามารถ take view รอบบ้านได้ 180 องศา อันนี้คือจุดเด่นของแบบบ้านฉลองกรุงสไตล์ modern contemporary นะครับ ผมถึงบอกว่าแบบบ้านฉลองกรุงนี่เป็นแบบบ้านยอดนิยมของกลุ่ม Built To Build นะครับ โดยบางกอก House Builder นะครับ ท่านที่สนใจแบบบ้านฉลองกรุงนะครับ ติดต่อเข้ามาใน inbox ของเพจ Built To Build Group แน่นอนนะครับ ทางเจ้าที่ก็จะติดต่อให้รายละเอียด หรือจะนำชมแบบบ้านจริง ทางกลุ่ม Built To Build ก็คงจะพาและยินดีที่จะพาไปชมไซต์งานจริง วันนี้นะครับ รีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอนะครับใน episode แบบบ้านสวยนะครับของกลุ่ม Built To Build คงจบลงในแบบบ้านฉลองกรุงนะครับ สนใจอยากให้เรารีวิวแบบบ้านไหนนะครับ inbox นะครับเข้ามาในเพจของกลุ่ม Built To Build นะครับวันนี้เราคงต้องจบ episode รีวิวบ้านสวยของกลุ่ม Built To Build ไว้เพียงแค่นี้ วันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบรายการนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์รวมถึงการกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมและสาระดีๆเกี่ยวกับการสร้างบ้านในตอนต่อๆไป หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ Line Official Facebook Fanpage หรือโทร 027213999 แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับ